สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน คลิปนี้หมอโบจัดทำขึ้นล่วงหน้าใครมาพบมาเจอก่อนก็ขอให้ทุกคนโชคดี ถือว่าเป็นการ guideline ล่วงหน้านะคะ คลิปนี้จะเป็นดวงรายปี มาดูว่าดวงดีของคุณนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในปี 2566 นะคะ 66 นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็น general reading ก็คือว่าเป็นดวงรวม ไม่ใช่ระบุเจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงคุณหรือว่าคนใดคนหนึ่งนะคะ ดังนั้นจงใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ แต่คลิปนี้หมอโบก็จะแบบดูให้แบบละเอียดมากๆเลยนะคะไปเริ่มกันเลยดีกว่า สำหรับ ชาววันพฤหัสนะคะ ดวงดีของคุณจะเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสนะคะ จะเป็นคนที่มีอุปนิสัย ชอบการเรียนรู้นะคะ แล้วเป็นคนที่เรียบง่าย ชอบความสงบนะคะเป็นคนสุขสงบรักสันตินะคะ มั่นใจในความดีงาม แล้วก็ มีความศรัทธานะคะ โดยส่วนมากก็จะเป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการศึกษาศาสนาปรัชญาหรือว่าธรรมะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คนที่เกิดวันพฤหัสมักจะเป็น ผู้ที่ให้คำแนะนำคนได้เป็นอย่างดี สอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รวมไปถึงเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคงนะคะ คิดสิ่งใดก็จะแบบทำในสิ่งนั้นอย่างสำเร็จนะคะ เมื่อเจอปัญหาอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนที่อดทนนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาด้วยการใช้วิจารณญาณไตร่ตรองก่อนเสมอนะคะ เพื่อนๆวันพฤหัส จริงหรือไม่คอมเมนต์ด้วยนะคะ การคอมเมนต์นะคะก็คือทุกวันนี้ไม่มีคอมเมนต์ที่ negative แล้วนะคะ ใครที่จะคอมเมนต์อะไร negative ต้องระวังนิดนึงนะ เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยแล้วนะคะ ไปเริ่มกันเลย วันพฤหัสค่ะ 2566 นะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ Ace of Cup ค่ะ 8 ถ้วยขึ้นมา ไพ่พระขึ้นมา The Hierophant โอ้โห 1 ดาบค่ะ สังเกตว่าทุกวันนี้จะมี1ดาบขึ้นมา ดีใจแทนจริงๆนะคะ 7 เหรียญ Three of Wands Seven of Cups Five of Cups อะไรเนี่ย Page of Wands Queen of Swords นะคะ Two of Wands มาขอเสริม3ใบนะคะ Two of Swords ขึ้นมา The Emperor ช่องนี้จะเปิดไพ่นานไพ่ช้าหน่อยนะคะ Five of Swords ขึ้นมา Life Purpose คืออะไร Spiritual Teaching Teacher Builder Time to Decide เอาละค่ะ ปี 2566 นะคะ ของชาววันพฤหัสบดีนะคะ เป็นปีแห่งการ เริ่มต้นของโอกาสแห่งการเริ่มต้นที่คุณจะ ทำพอทำเสร็จปุ๊บพัฒนาไปสู่ความสำเร็จแล้วก็ชัยชนะได้นะคะ อาจจะมี ความช่วยเหลือ หรือว่าอาจจะมี offer เข้ามามากมายนะคะ อาจจะเป็นเพราะผลบุญของคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคนที่แบบเขาเห็นอกเห็นใจเราอย่างเงี้ยเขาเข้ามา offer สนับสนุน บางเรื่องให้คุณนะคะอาจจะมีการได้ตัดสินใจนะคะ การได้ตัดสินใจหรือการที่คุณอาจจะต้องแบบ ได้เลือกถึงเวลาแห่งการเลือกบางเรื่องด้วยนะคะ Three of Wands ขึ้นมา Seven of Pentacles บางคนรอคอยข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ บางคนรอคอยในเรื่องของการเงินกำลังจะได้คำตอบนะคะAwakening Result คำตอบกำลังจะมากับสิ่งที่คุณรอคอยอะไรอยู่ก็ตาม บางคนน่าจะมีการได้เกี่ยวข้องกับการลงทุนนะคะ ในทิศทางที่ดีรอคอยที่จะลงทุน นะรอคอยที่จะเห็นผลแห่งการลงทุนการเก็บเกี่ยวกัน ผลกำไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันข่าวดีกำลังจะเข้ามานะคะ ข่าวดีนี้ไม่ใช่ความเสี่ยงนะ เป็นข่าวดีในเรื่องของ ได้ในสิ่งที่มันเป็นผลตอบแทนของเราอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ไปเริ่มกันที่ ขึ้นมาเลยนะคะช่วงที่คุณมาดูคุณอาจจะเป็นเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งก็ได้นะคะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยากจะปลีกวิเวกเป็นแบบ ไม่รู้คุณไปพลาดอะไรมานะคะ ในปี65มันเป็นเหมือนสูญเสียบางอย่างเป็น energy ของการสูญเสียขึ้นมาด้วย คุณอาจจะกดดัน นะคะ สิ่งที่มันพลาดไปมันอาจจะแบบกลับไปแก้ไขหรืออะไรไม่ได้นะคะ บางคนถูกหลอกถูกโกง ไปลงทุนผิดประเภทมา ความสัมพันธ์พังทลายออกจากงานอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ แต่ตอนที่คุณเข้ามาเนี่ย อันนี้มันปี66เนาะ คุณได้รับการเริ่มต้น คุณได้หนึ่งดาบจากจักรวาล คุณจะลงมือทำอะไรก็ตามนะคะ คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ มันเป็น the victory มันเป็นชัยชนะนะคะ เอาละค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2566 นะคะ ปี 66 ของคุณ เดือนมกราคมของคุณเนี่ย คุณน่าจะแบบว่ามีโปรเจกต์เยอะอยู่ในหัวนะคะ คิดนั่นคิดนี่อยากทำนั่นอยากทำนี่นะคะ หลากหลาย ไม่รู้จะทำอะไรดี หรือว่าจะเลือกจะตัดสินใจก็ไม่กล้าเลือก ไม่กล้าตัดสินใจอย่างเงี้ย นะคะคำแนะนำคุณอาจจะต้องเลือกนะคะ ถึงเวลาที่จะต้องเลือกจริงๆ แล้วก็มีในเรื่องของ make decision นะคะ based on your heart ให้ฟังเสียงกระซิบของหัวใจของตัวเอง มี heart จักระขึ้นมา บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ heart จักระ คือความไม่มั่นใจหรือว่าการที่เราเคยโดนกระทำมาในเรื่องของความรักความรู้สึกมาในอดีต มันทำให้คุณ มีความ give up กับในเรื่องของความมั่นใจความสุขอย่างเงี้ยหรือแม้แต่กระทั่งความรักด้วยนะคะ กุมภาพันธ์จะเป็นเดือนที่ดีมากๆของคุณเลยนะคะ ไฮไลท์ของคุณในเดือนในปี 66 คือเดือนกุมภาพันธ์นะคะ กุมภาพันธ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโอกาสนะคะ ชื่อเสียงชัยชนะสิ่งดีๆ การได้รับการสนับสนุนเนี่ยจะเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาเยอะมากๆนะคะ คือคุณไปจับคุณไปทำอะไรก็เป็นเดือนที่ใช่สำหรับคุณเลยอ่ะ เป็นจังหวะแห่งการเริ่มต้นปีเลยนะคะ ส่วนมีนาคมนะคะ คุณอาจจะไปลงมือทำอะไรบางอย่าง มี passion มีแรงบันดาลใจ ใฝ่ศึกษา บางคนไปลงเรียนคอร์สบางอย่าง บางคนก็จะแบบ กำลังแบบนำผลงานออกสู่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ย เป็นช่วงที่แบบจังหวะของชีวิตนะคะ ก็ถือว่าดีนะ เมษากรกฎาสิงหา ใช่ไหม เมษากรกฎาสิงหาอาจจะเข้าไปสู่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการตัดสินใจเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ ความมั่นคงนะคะ หรือว่าการเลือกบางเรื่องนะคะ ซึ่งมันจะนำพามาซึ่งอะไรคะ มันจะนำพามาซึ่งความมั่นคงในชีวิตคุณนั่นแหละนะคะ การใช้ความคิดสติปัญญาอะไรอย่างนี้หน่อยนะคะ อาจจะมีงานเข้าไปเกี่ยวข้องซะส่วนใหญ่ ในปีนี้ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ ตัวของคุณเองนะ มันมีในเรื่องของอารมณ์ด้วย มันมีในเรื่องของทุกอย่างค้าเข้ากันไปด้วยนะคะ การจะแก้ไข เดี๋ยวนะ การจะแก้ไขปัญหา การจะขยับขยาย การจะไขว่คว้าหน้าที่การงานอย่างเงี้ย นะคะ เอาล่ะ ทีนี้เดือนพฤษภาคม พฤษภามิถุนากันยาตุลา พฤษภามิถุนากันยาตุลา เป็นจังหวะแห่งการเลือกการตัดสินใจเกี่ยวกับชีวิตของตัวเอง นะคะหรือว่าการแบบก้าวไปสู่การเป็นผู้นำ control จัดการกับบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ตรงหน้าของเรา แล้วก็คุณก็จะทำมันได้ มันทำได้เป็นอย่างดีนะคะ มันไม่ใช่แค่แบบความคิดเหมือนเด็กๆ แต่มันเป็นแบบ คนที่เขามีวุฒิภาวะแล้วอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวกับการตัดสินใจ เพราะว่าคุณจะได้รับการนำทางที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทีนี้เดือนมิถุนาพฤศจิกาธันวาเป็นจังหวะที่ดีมากนะคะ ที่คุณจะขยับขยายนะคะขยับขยายในเรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสเข้ามางานสองเข้ามารายได้เข้ามามากกว่า2ทาง นะคะมีสิ่งดีๆเข้ามาโฟกัสของคุณอ่ะมันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการขยับขยายข่าวดีความก้าวหน้าทางด้านการงาน นะคะหรือว่าข่าวดีเกี่ยวกับชีวิตของคุณในปี66นะคะมีเงินเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ทีนี้มาดูนะคะการตัดสินใจของคุณเนี่ยมันจะมีบางจุดนะคะที่แบบว่ามาแบบว่ากระทันหันมันทำให้คุณแบบว่าไม่มีความมั่นใจเพราะว่ามันเวลาน้อยจังเลยที่จะวิเคราะห์บางอย่างแล้วแบบประมวลออกมาได้ให้เป็นคำตอบนะคะแต่คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนที่มีอำนาจมีตำแหน่งหรือว่าคนที่มีวุฒิภาวะนะคะ การงานของคุณนะคะต้องบอกเลยว่าการงานของคุณดีนะ การงานของคุณจะเป็นงานที่ บริหารจัดการหรือค้าขายหรือว่าธุรกิจยังไงก็ตามมันมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นจากปีก่อนหน้านี้นะคะ บางคนนะคะไฮไลท์ชีวิตของคุณในปี66คุณได้ไปสู่ เกี่ยวข้องกับสาย spiritual เนาะบางคนก็จะอาจพลิกตัวเองนะคะไปทำงานเกี่ยวกับด้านนั้นนะคะ อะไรบ้างการ healing การเยียวยาหรือว่าปรัชญานักปราชญ์หรือว่า สาย how to หรือว่าเกี่ยวกับมูเตลู โหราศาสตร์ไพ่ยิปซีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะอีกหนึ่งสิ่งบางคนนะเป็นจังหวะไฮไลท์ของคุณใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับ body นะคะร่างกาย หรือว่าเป็นนักบิวนะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับไม่ใช่ body นะเดี๋ยวนะ การ creator creative ต่างๆนานาเป็นจังหวะที่ดีนะคะที่คุณจะสามารถที่จะเอาจินตนาการนั้นออกมาได้นะคะจะสร้างสรรค์หรือว่ามีเป็น art เป็นอะไรก็ได้คุณสามารถทำได้เป็นช่วงจังหวะของปี66คุณจะต้อง เอาหัวใจของตัวเองนำพาว่าตัวเองต้องการอะไรบางคนอาจจะตามหาพรสวรรค์ของตัวเองได้เจอนะคะ นะแต่ในที่สุดทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นการขยับขยายในชีวิตคุณจะขยับขยายขึ้นนะจะ mature ขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะการขยับขยาย ดีมากนะคะ ไพ่แนะนำมาบอกว่านะคะ บางคนอาจจะต้องแบบว่าทำความสะอาดหรือว่าปรับสมดุลแห่งจักระที่4นะคะเกี่ยวข้องกับความรักหรือว่า ปมในอดีตปมของความรักหรือรวมไปทั้งกับความมั่นใจเกี่ยวกับความรู้สึกความรักกับคนรอบข้างนะคะไฟ balance นะคะไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะคะ แล้วก็ awaiting นะคะ result คำตอบใดนะคะที่คุณรอคอยอยู่นะคะคุณจะได้คำตอบภายในปีนี้แหละ คำตอบของชีวิตของคุณเนี่ยที่คุณตามหาอยู่น่าจะเป็นพรสวรรค์น่าจะเป็นสิ่งที่อยากจะทำนะคะมันเริ่มมาตอนไหนมันเริ่มมาตั้งแต่เดือนกุมภาค่ะนะคะ ทีนี้ขอดูไพ่ความรักหน่อยความรักเป็นยังไง การเงินเป็นไงบ้าง ให้การเงินแทบไม่ขึ้นเลยอะนะคะ แสดงว่าปีนี้อะ เงินมันมาจากเขาเรียกว่าอะไรนะ ความสามารถด้วย อาจจะเป็นการเก็บเกี่ยวนะคะ หรือว่าการลงทุนอย่างชาญฉลาดไปซะอย่างนี้นะคะ รวมไปถึงรายได้ที่เข้ามามากกว่าหนึ่งทางนะคะ แต่เป็นการลงทุนแบบชาญฉลาดอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่านั่นก็คือว่าไม่ได้แบบจากเสี่ยงโชค แต่มาจากการทำงานหรือว่ามาจากธุรกิจของคุณนั่นเองนะคะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะ ในเรื่องของการแบบ หาอะไรใหม่ๆเข้ามาในธุรกิจของตัวเองนะคะ การขยับขยายอย่างเงี้ยเนาะ มาดูความรักค่ะ อุ้ย True Love มีโอกาสที่จากจักรวาลนะคะเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งคนรักที่เป็น True Love เข้ามาให้คุณ หรือคุณดิวกับใครอยู่คนคนนี้นะคะ ในปี 66 เนี่ย สามารถที่จะเป็นรักแท้ โรแมนติก lifetime ของคุณได้นะคะ คนนี้เป็นรักแท้ของคุณ คนนี้อาจจะเป็นชาวทางไกลต่างชาติหรือว่ารักต่างวัยก็ได้นะคะ เดี๋ยวนะ พลังงานของเขาน่าจะเป็น energy ของชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ ถ้าคุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่นะคะ อาจจะเจอผ่านเพื่อนก็ได้ หรือว่า อาจจะเจอผ่านหน้าที่การงานก็ได้นะคะ ใบที่2ขึ้นมาบอกว่าอะไร love yourself first นะคะ คุณต้องทำในเรื่องของนี้เลย self love ก่อน heart จักระก่อนนะคะ การ find balance เกี่ยวกับความรักหรือว่ารักตัวเองให้เพียงพอนะคะ ดึงดูดคนที่ คู่ควรดึงดูดคนที่ มันเหมาะไหมที่เขาจะมารักเรา หรือมันเหมาะไหมที่เราจะไปรักเขาดึงคือมันเป็นเรื่องของความสมดุลด้วย ความชอบดึงดูดความชอบด้วยนะคะ <laughs> นะ respect นะคะ ให้เกียรติตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองรักตัวเอง คนที่อยู่ข้างๆจะเห็นคุณค่าแล้วก็รักคุณเพิ่มมากขึ้น ว้าว ใบที่3บางคนมีเกณฑ์ได้แต่งงานนะคะ บางคนมีเกณฑ์ได้แต่งงานหรือใช้ช่วงเวลานี้นะคะ take care ใส่ใจกับความรักคนรักของคุณ หรือทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นมั่นคงขึ้นนั่นเองนะคะ นะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องข่าวดีของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ โอเค สุดท้ายและท้ายสุดนะคะ มาดูว่า ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพิฆเนศกำลังสื่อสารอะไรถึงคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆชาววันพฤหัสค่ะSustenance นะคะ หมายเลข7มีความแน่วแน่ความวิริยะอุตสาหะขึ้นมานะคะ น่าจะเป็นการสิ่งที่คุณกำลังจะทำลงมือทำไปศึกษาหรือวางแผน business ต่างๆ นานาครีเอทีฟผลงานของคุณ นะคะ ต่างๆ นานาในปีนี้นะคะ ใบแรกขึ้นมาบอกว่าให้คุณจะต้องแบบ เหมือนกัน ดูแล การดูแลรักษา การดูแลรักษาหรือใส่ใจตัวเองหรือใส่ใจในหน้าที่การงานของตัวเองนะคะใบที่2ของคุณนี่น่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับความ อุตสาหะ มานะอุตสาหะของคุณในสิ่งที่คุณลงมือทำนะคะในปีนี้น่าจะเริ่มตั้งแต่ช่วง ต้นปีเลยด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ การเพาะปลูกการหว่านพืชอะไรไปแล้วรอจังหวะแห่งการเก็บเกี่ยวนะคะรอจังหวะแห่งการเก็บเกี่ยวการเก็บเกี่ยวผลแห่งการลงทุนที่คุณทำนาในอดีตนะคะปีนี้มันจะออกดอกออกผลหรือว่าให้กำไรคุณมากๆเลยหรือว่ารวมไปทั้งผลตอบแทนผลลัพธ์นะคะของสิ่งที่คุณทำก่อนหน้านี้นะคะจะมาให้คุณในปี66ค่ะ โอเคนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนชาววันพฤหัสโชคดีกรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณความสามารถอันไร้ขีดจำกัดของฉัน ซึ่งนำพาฉันให้พบกับสถานการณ์ที่ดี ความสุขข่าวดีการขยับขยาย เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดในชีวิตของฉัน ตลอดทั้งปี 2566 และตลอดไปขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะโอเคนะคะเพื่อนๆทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้หมอโบด้วยนะคะเลิฟๆค่ะ